ครูสิทธิ์สมนาค เป็นผู้ที่มีความสนใจและรักในเสียงของดนตรีไทย จึงได้เริ่มเรียนไวโอลินกับบิดา แต่ได้นำไวโอลินนั้นมาประยุกต์กับดนตรีไทย แต่ต่อมาครูสิทธิ์นั้นได้ประสบกับโรคร้าย คือโรคเส้นเลือดในสมองเป็นอัมพาต แต่ด้วยความไม่ย่อท้อของครูสิทธิ์นั้น ครูสิทธิ์จึงได้เปิดโรงเรียนเป็นของตัวเอง โดยใช้ชื่อว่าแหล่งการเรียนรู้สิทธิ์สมนาคดนตรีไทย ซึ่งตั้งอยู่ในเขตราชบูรณะกรุงเทพมหานคร โดยมีนักเรียนประมาณ 20 คน เฉลี่ยอายุตั้งแต่ 6-70 ปี เครื่องดนตรีที่ครูสิทธิ์เปิดสอนนั้นก็มีตั้งแต่ระนาดเอก ฆ้อง ฉิ่ง กรับ ซออู้ ซอด้วง ขิม ขิมเหล็ก ขิมลงหิน ขลุ่ย และจะเข้ นอกจากนี้ครูสิทธิ์ยังได้รับเชิญไปเล่นตามสถานที่ราชการต่างๆ และโรงเรียนต่างๆ อีกด้วย
เราก็ รักดนตรีไทยอยู่แล้วแล้วก็ เพลงนี้มันขึ้นใจ เด็กทุกคน เขาก็ต้องตอบ ที่นี่ เหตุที่ครูไหว้ครูเนี่ยเมื่อก่อนครูไม่ได้ไหว้ครูครูก็เป็นลูกวงธรรมดา
ค่ะ
นี่วันหนึ่งครูก็ไปที่พระประแดงมีทรงพระฤาษี ชื่อพระฤาษี พระเพชรฉลูกัน เนี่ย มองไปท่านเสียงท่านจะเขียว เป็นฤาษีเขียว
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าเจ้ามานี่เจ้าครูนั่งอยู่ริมประตูข้างหลังเจ้านี่มานี่ เจ้าเป็นนักดนตรีเต็มตัวแล้วต้องไหว้ครูนะเนี่ย เราเรียกทำไงอ่ะผมไม่มี ความรู้เรื่องไหว้ครูว่าเดี๋ยว ครูเขียนให้ท่านก็เขียนเป็นเล่มเลยนะ ว่าตั้งแต่นะโมตัสสะแล้วมีคำแปล ว่าแบบสักเคกาเมแปลว่าอะไร เขียนมาหมดแล้วคำให้ครูกล่าวว่ายังไงเลย การบูชาครูนี่ ให้กินเจก่อนงาน3 วัน 7 วันถ้าได้เดือนยิ่งดีปียิ่งดีกินเจด้วยนะกินมังสวิรัติเลยไม่แตะต้องเนื้อสัตว์แต่ตอนนี้ครูเว้น กินเฉพาะวันพระ วันพระเราก็ไม่กินแต่กินไม่กินเนื้อสัตว์ แต่กินพวกผักพวกอะไรกินนม มีวิธีไหว้ครูเนี่ย เราก็ต้องนึกถึงเราเป็นชาวพุทธเราก็นึกถึง พระรัตนตรัยก่อนเช้าก็จะเลี้ยงพระเช้า จะถวายสังฆทาน9 องค์ทุกปี ถวายเสร็จพระท่านทำน้ำมนต์ไว้แล้วท่านก็มาปะผมลูกศิษย์นั่งเต็มนี่หมดนั่งเป็นข้างบนนู่น ข้างบนก็จะมีวงเครื่องสาย ไอ้วงปี่พาทย์ข้างล่างนี่ก็จะเป็นวงเครื่องสายเล็กๆเด็กเล็กๆท่านพรมน้ำมนต์ ครูจำแทบไม่ได้นะเพราะว่า
ครูจำแทบไม่ได้
เมื่อ3 ปีที่แล้วปี42เนี่ย3 ปีแล้ว มีซอด้วงอย่าง กระอู้อย่างละ12 คันเดี๋ยวนี้เหลือแค่อย่างละคัน เด็กเขายืมไปแล้วครูลืมว่าคนไหนเขายืมมาไม่คืนเราก็ลืมนะ
อ๋อ
ก็มาตอนเย็นเลิกเรียนแล้วมา
แล้วแต่เขาเลย
ไอ้คนไหนจะเรียนเสาร์อาทิตย์ก็มาอย่างนี้
อืม
แล้วครูสอนบ่าย 3 โมงใครแค่เที่ยงก็มาไม่ได้กินข้าว มันอยู่บ่ายเดี๋ยวมันก็มา มีพวกผู้ใหญ่ ที่เขาอยากได้ความรู้เขามาเรียน เลิกงานแล้วก็มาเรียน ตั้งแต่6 โมงถึงทุ่มครึ่งก็ยังมี ยังสอนอยู่แต่เขาจะเรียนแค่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธเรียน4 วัน สัปดาห์เรียน4 วัน เพลง โดยมากถ้าเพลงออกงานที่เด็กจะต้องออกงานนะต้องมีเพลงหลักอยู่ เพลงแรกแล้วไหว้ครูเสร็จก็ต้องหอมโรงปฐมสิทธิ์ แล้วคือพระฉันก็ต้องใช้เพลงแขกแต่หม้อเถา แล้วก็เพลง จะลาใช้เหล่าดวงเดือน มีเพลงลามีเพลงก่อนนะถ้าเพลงเต่าเพลงเรื่องตามหลักการนั่น อะไรก็เถอะที่เป็นเครื่องดนตรีนะ ที่เป็นดนตรีของสากลนะแต่ เราสามารถเอามาบรรเลงเป็นเพลงไทยได้หรือว่ามาประยุกต์เข้ากันได้อย่างไวโอลิน ถ้ายังมีเปียโนมีออร์แกนอะไรเข้าได้หมด ก็ไม่ถือว่า ของเขา มีครูของเขาเหมือนกัน แต่ของใครของมันเราไม่เหยียดหยามกัน ถือว่าเป็นมิตรกันทางดนตรี เอาดนตรีผูกมิตรมันก็สำ
ใช่
เขตรับนะเนี่ยเขามี แผนกศึกษา เขาก็ตกลงโอเคว่าให้ครูเป็นครูไม่เป็นแล้วครูไม่ใช่ครูเป็นดีแล้วครูอยู่ในกศนแล้วกศนเขตวัฒนะเนี่ยเขายกให้ครูเป็นครูแล้วก็ปีนึงเขาจะมีงบมาให้สอนเด็กเด็กเรียน80 บาทเรียนตั้ง60 ชั่วโมง30 ชั่วโมง ยังมีปฏิบัติอยู่ เป็นแบบของกศน แล้วก็ใบกศนอยู่นะแล้วก็มีครูสอนดีนะสีแล้วสอนแล้วได้ เห็นผลนะ เขาก็มีหนังสือให้เล่มนึง ให้เด็กปัจจุบันเขียน เด็กที่จบไปแล้วเขียนให้ผู้ปกครองปัจจุบันเขียนผู้ปกครองที่เด็กจบไปแล้วเขียนเขาเขียนว่าเด็กเขาได้ไปเรียนจุฬาได้ไปนอกกับว่าครูสอนดนตรี ก็เลยได้ครูสอนดี จริงครูไม่อยากรับบอกไม่รับไม่ได้ในเขตนั้นไม่มีใครแล้ว อ๋ออันนี้ไม่ยากเลยเพราะว่า ลูกศิษย์ที่ออกไปแล้วจากครูนี่เขาไปตั้งโรงเรียนสอนดนตรีต่ออีก แล้วก็
อ๋อ
กวดวิชาเข้า มหาวิทยาลัย กวดภาษาอังกฤษแล้วก็สอนดนตรีไทยเข้ามหาวิทยาลัยไปตั้งอยู่ตรงโรงเรียนเซนฟังเนี่ย
ค่ะ
เช่าตึกเดือนละ20,000นะ
ค่ะ
ฝ่ายนี้ฝ่ายดนตรีฝ่ายนี้ฝ่ายวิชาการฝ่ายนี้ไปตั้ง แล้วออกงานเขาก็รับงานแทนเราแล้วทีนี้ลูกชายครูก็จบนาฏศิลป์3 ปี คนหนึ่ง ขนาดสอนผิดเนี่ยขึ้นมาบอกเลยนะแต่เขาไม่บอกต่อหน้าลูกศิษย์นะจนลูกศิษย์ไปหมดแล้วก็ถึงจะบอก
เริ่มเข้ามาเรียนได้เพราะลุงสิทธิ์เป็นลุงอะค่ะเป็นญาติกันแล้วพี่ๆเขาก็เรียนกันตั้งแต่สมัยเด็กๆเราเห็นพี่เขาเรียนเราก็เลยแบบเรียนตามใช่ไหมแต่แล้วแต่ว่าใครจะเรียนต่อไปหรือว่าจะเลิกเรียนย้ายไปเรียนสาขาอื่น
ค่ะเราเริ่มเรียนมาตั้งแต่ตอนไหนเอ่ย
ป .4 ป .4 อายุเท่าไหร่
ป .4 ค่ะตอนนี้ศึกษาอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เรียนจบแล้วค่ะ
ค่ะคือจบที่ไหนเอ่ย
จบ จบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะแล้ว ได้ไปเล่นที่งานไหนบ้างหรือเปล่าคะ
ได้เล่นงาน ได้ไปประกวด ของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
เล่นตำแหน่งอะไรคะเครื่องดนตรี
ซอสามสายค่ะประกวดเครื่องเดียวประกวดเดียว
ซอสามสาย เครื่องเดียว ค่ะ
แล้วก็เล่นตามงานต่างๆหลายๆงาน
ค่ะแล้วคือแบบการนำไปใช้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย
ประโยชน์
แบบว่าเอาไปใช้อะไรบ้างเช่นแบบสอบเข้ามหาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ เรียนก็ได้จบพอจบป .6 ก็สอบเข้าเครื่องดนตรีซออู้
ค่ะ
ก็เข้าวิทยาลัยนาฏศิลป์ก็เรียนดนตรีโดยตรงค่ะ
อืม โอเคค่ะ ได้อะไรจากการเล่นดนตรีบ้างเอ่ย
ก็ได้ ได้ ได้เรียน ก็ดนตรีไทยก็มีคนเรียนน้อยแล้วอย่างเงี้ยความรู้สึกนะแล้ว พอเรียนไปก็เหมือนเราก็ยังเล่นดนตรีไทยอยู่ก็เหมือนได้สอนเด็กรุ่นต่อไปได้เป็นครูอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
เด็กเล็กๆได้สอนเด็กไทยในต่างประเทศ
อ๋อ
ได้สอนดนตรี
อาคา วัฒนธรรม เอ่ย สิ่งประจำสำหรับชาติ เออ เออ เสียแร ใช่ ว่าไทย